วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนาม
เกิดบนแผ่นดิน
หน้าหน่วยฝึกกองร้อยมณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่
ที่ยิ่งใหญ่ ในศรัทธา
ค่ายเขตอุดมศักดิ์ ตำบลวังใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จัดพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพล และปลดปล่อยทหารกองประจำการ ซึ่งได้รับราชการ ครบตามกำหนด สอง ปี จำนวน สามร้อยสิบ นาย โดยมีพลตรีอุดมวิทย์ อโนไวย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธี พร้อมให้โอวาทและกล่าวขอบคุณทหารทุกนาย ที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในการรับใช้ชาติ รักษาความมั่นคงของชาติ และช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดภัยธรรมชาติหรือเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้มแข็งอดทนและมีประสิทธิภาพ
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก จะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมยังจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่
เรียนท่านผู้มีเกียรติเพื่อนข้าราชการและทหารกองประจำประจำการที่รักทุกคน ผมพลตรีอุดมวิทย์อโนวันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในในพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลและปลดจากกองประจำการในวันนี้ น้องๆทหารกองประจำการที่รักทั้งหลายตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา พวกน้องทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งในที่ตั้งปกติและในราชการสนาม ถือเป็นภารกิจของชายชาติทหาร น้องทั้งหลายต้องประสบกับความเหนื่อยยากลำบากตรากตรำเสี่ยงอันตราย มีความเสียสละทั้งกายและใจ ขณะเดียวกันบางครั้งเมื่อมีภัยพิบัติทางธรรมชาติน้องทุกคนก็จะให้การช่วยเหลือกับประชาชน ที่ประสบภัยจนสำเร็จ นั่นคือความภาคภูมิใจของชายชาติทหารซึ่งพวกน้องทั้ง เฉลิมพลอีกครั้ง และอำลาต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อปลดจากกองประจำการเป็นทหารกองหนุน ถึงแม้ว่าจะเป็นทหารกองหนุนแล้วแต่ทางราชการถือว่ายังคงเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองต่อไป เมื่อกลับไปบ้าน หากพบพฤติกรรมของบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ที่จะก่อให้เกิดปัญหาความมั่นคงปลอดภัยกับประเทศชาติและราชบัลลังก์ ก็ขอให้แจ้งข่าวสารนั้นกลับมาที่หน่วยต้นสังกัดเดิมหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองโดยทันที และขอให้จงยึดมั่นในสถาบันชาติ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้ มจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด